สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะมากันในเกม Anime Adventure กันอีกแล้วนะครับ เนื้อหาของคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงวิธีการฟาร์มเพชรยังไงให้ได้ 2,000 เพชรบวกๆต่อวันนะครับผม เรามาวันอย่างแรกกันเลยนะครับ 1. quest รายวันนะครับ ถ้าเราทำ quest รายวันทั้งหมดเนี่ยก็จะได้เพชรต่อวันประมาณ 300-400 เพชรเลยนะครับ 2. นะครับ quest หลักนะครับ quest หลักจะอยู่ตรงที่ main นะครับ quest หลักเนี่ยจะเป็น quest ที่ถ้าเราเคลียร์ไปแล้วหรือเคลียร์มันจะให้เราเคลียร์โหมดเนื้อเรื่องนะครับสำหรับคนที่เล่นไปแล้วเคลียร์ไปแล้วจะไม่สามารถรับได้นะครับ 3. Challenge ครับ Challenge จะอยู่ข้างๆ play เลยนะครับ Challenge เนี่ยจะมีการ drop ก็คือ 1 ก็คือ Star Fruit นะครับ 2 ก็คือเงินนะครับ 3 ก็คือ Extra Gem นะครับก็คือถ้าเราผ่าน 1 รอบเนี่ยเราจะได้ gem ประมาณ 60 นะครับสำหรับ Challenge วิธีที่ 4 นะครับการลง story ครั้งแรกนะครับ การลง story เนี่ยเราจะได้เพชรแน่นอนเลยคือหลังจากเคลียร์เนี่ยจะได้แน่นอนเลยคือ 15 เพชรครับ แต่ถ้าเราเคลียร์ครั้งแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมด normal หรือโหมด hard เนี่ย จะได้โบนัสเพิ่มมา 60 แต่จะได้เฉพาะครั้งแรกนะครับรวมทั้งหมดก็คือถ้าเราเคลียร์ครั้งแรกเราจะได้ 75 gem นะครับต่อด่าน วิธีที่ 5 นะครับการลง Infinity นะครับการลง Infinity เนี่ยจะแบ่งด้วยกัน 2 แบบนะครับ ผมจะพูดแบบแรกนะครับ ก็ Infinity ก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับ อย่างแรกก็เลยก็คือDaily Infinity Reward นะครับ อันนี้เนี่ย จะมีทั้งหมด 4 ด่านนะครับ แต่ละด่านเราก็ต้องมาไล่เคลียร์นะครับ ถ้าเราเคลียร์แต่ละแผนที่แล้วเราจะได้ทั้งหมด 100 นะครับ การรีเนี่ยจะไม่ได้รีเหมือนกันทุกคนนะครับ เหมือนสมมุติว่าผมเคลียร์ตอน8โมงเช้า มันก็จะไปรีพรุ่งนี้ตอน8โมงเช้านะครับ ส่วน Infinity อย่างที่2นะครับ ก็คือการลง Infinity แบบปกติครับ ยิ่งเราลงได้เยอะ มันก็จะใช้เวลาเยอะ และ gem ก็จะได้เยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมลง 50 wave จะได้ประมาณ 189 gem นะครับ ถ้าผมลง 100 wave ผมก็จะได้ประมาณ500 gem นะครับ แต่ถ้า ผม แต่ wave เนี่ย wave Infinity เนี่ยจะได้สูงสุดที่ 500 gem นะครับ ก็คืออยู่ที่1 wave 100 นะครับ แต่หากเราลงคนเดียวหรือโซโล่เนี่ยเราจะได้ 600 gem นะครับ 6 นะครับ การ AFK ครับ การ AFK ก็ให้เดินมาตรงนี้นะครับ ที่ Time Machine เนี่ย ทุกๆ150 วินาที หรือ 2 นาที 30 วิ เราจะได้ gem ทั้งหมด 3 gem ครับ วิธีที่ 7 นะครับ คือการใส่โค้ดครับ โค้ดเนี่ยเราต้องรอเกมอัปเดตหรือมีบั๊กหรืออะไรต่างๆนะครับแอดมินจะแจกโค้ดนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าโค้ดมีอะไรบ้างนะครับ สามารถกลับไปดูคลิปแรกของผมที่ทำเกี่ยวกับเกมนี้ได้เลยครับ ผมได้ลงโค้ดที่สามารถใช้ได้ในปัจจุบันเรียบร้อยแล้ว ส่วนวิธีที่ 8 ก็คือการเติมเงินนะครับ ส่วนใครไม่รู้ว่าจะเติมเงินร้านไหนก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่มีหรอก เพราะผมไม่มีสปอนเซอร์ไง ผมไม่รู้ว่าจะแนะนำร้านไหน นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า